ถ้าเราอยากจะรู้ว่าผลบวกอนุกรมอนันต์ของข้อ C ตรงเนี้ยมันลู่เข้าหรือลู่ออก เราก็น่าจะเอามาเปรียบเทียบกับของที่คล้ายๆกัน ก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k แบบนี้ไปนะครับ เราจะเอาพจน์ที่เล็กกว่าก็คือสองกำลัง k เนี่ยตัดทิ้งออกไปนะ สังเกตว่าในการจะหาลิมิตตรงนี้ เราก็จะมาดูลิมิตของอัตราส่วนลิมิตของเศษส่วนตรงนี้นะ ตัวเศษเนี่ยเราจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k ลบสองกำลัง k นะครับ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยเราจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k แบบนี้ไปนะ ตรงนี้เราจะมองว่าเราสามารถตัดพจน์ที่เล็กกว่าก็คือสองกำลัง k แล้วก็เราจะมีเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k กับเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k เนี่ยตัดกันไปแล้วว่าลิมิตออกมาเป็นหนึ่งเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะมองอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะจัดรูปลิมิตตรงนี้นิดนึงก่อน เราจะดึงตัวส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง k ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะกลับเศษเป็นส่วนได้เป็นสามกำลัง k หารด้วยสามกำลัง k ลบด้วยสองกำลัง k แบบนี้นะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาสามกำลัง k เนี่ยหารตลอดได้นะครับ ถ้าเราเอาสามกำลัง k หารตลอดทั้งเศษและส่วนนะ ตัวเศษเนี่ยเราก็จะเหลือเป็นหนึ่งเฉยๆนะครับ ส่วนตัวส่วนตรงนี้เราเอาสามกำลัง k หารด้วยสามกำลัง k ก็จะเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะ แต่ตัวหลังเนี่ยถ้าเราเอาสองกำลัง k หารด้วยสามกำลัง k ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสามแล้วก็ยกกำลัง k แบบนี้ไปนะครับ สังเกตว่าถ้า k เข้าสู่ infinity เศษสองส่วนสามกำลัง k เนี่ยก็จะมีค่าเป็นศูนย์ไป ตรงนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบศูนย์ก็จะเป็นหนึ่งเฉยๆแบบนี้ไปนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูผลบวกอนุกรมอนันต์สีชมพูตรงนี้นะ สังเกตว่าเศษหนึ่งส่วนสามยกกำลัง k เนี่ยที่จริงแล้วมันคืออนุกรมเรขาคณิตนะครับ ตรงนี้เราจะมีเป็นเศษหนึ่งส่วนสามแล้วก็ยกกำลัง k อยู่นะ สังเกตว่าอัตราส่วนที่ว่าหนึ่งส่วนสามเนี่ยมีค่าสมบูรณ์น้อยกว่าหนึ่งเราก็เลยจะสรุปได้ว่าอนุกรมเรขาคณิตตรงนี้จะเป็นอนุกรมที่ลู่เข้านะครับ แล้วเพราะว่าลิมิตตรงนี้ออกมาเป็นหนึ่งเราก็เลยจะสรุปได้ว่าผลบวกอนุกรมอนันต์ที่โจทย์ให้มาเนี่ยจะลู่เข้าไปด้วยเนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูข้อ D ถัดมาตรงนี้ต่อเลยนะ สังเกตว่าในการจะดูว่าพจน์สีฟ้าตรงนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกเนี่ยเราน่าจะเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ไม่มีค่าคงที่เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบกับผลบวกอนุกรมอนันต์ ของรูทที่สามของ k กำลังสองแล้วก็หารด้วยรูทของ k กำลังสามแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งถ้าเราจะลองหาลิมิตดูนะ ลิมิตเมื่อ k เข้าสู่ infinity ของอัตราส่วนตรงนี้ ตัวเศษของเราเนี่ยจะมีเป็นรูทที่สามของ k กำลังสองแล้วก็บวกหนึ่งนะ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยเราจะมีรูทของ k กำลังสามแล้วก็บวกสองแบบนี้ไปเนาะ แล้วก็ตัวข้างล่างตรงนี้เราจะมีสีชมพูก็คือรูทที่สามของ k กำลังสองแล้วก็หารด้วยรูทของ k กำลังสามแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถตัดพจน์ที่ไม่ใช่กำลังสูงสุดออกได้ แล้วก็ตัวเศษกับส่วนตรงนี้มันหน้าตาเหมือนกัน เราจะทิ้งไปได้เลยได้ว่าลิมิตตรงนี้ออกมาเท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราจะมาดูว่าตัวสีชมพูตรงนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกเนี่ยเราก็ต้องมาจัดรูปนิดหนึ่งนะครับ เราจะได้ว่า ตัวเศษตรงนี้นะ เราจะมีเป็น k ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ การติดรูทคือการที่เลขชี้กำลังเนี่ยจะเป็นเศษส่วนนะ ตรงนี้เราจะมีเป็น k กำลังสองส่วนสามนะครับ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยรูทที่สองของ k กำลังสามก็จะเป็น k กำลังสามส่วนสองไปนะ ตรงนี้เราจะรูปต่อนะครับ อันนี้จะเขียนใหม่ได้เป็น sum ของเดี๋ยวผมดึง k กำลังสองส่วนสามตัวนี้ลงมาไว้ข้างล่าง ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนด้วย k ยกกำลังสามส่วนสองแล้วก็หารด้วย k กำลังสองส่วนสามแบบนี้นะครับ เวลาที่เรามีเลขกำลังหารกันฐานเดียวกัน เราสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกันได้ ตรงนี้จะเขียนใหม่ได้เป็น sum ของเศษหนึ่งส่วน k กำลังสามส่วนสอง ลบด้วยสองส่วนสามแบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้เราก็เลยจะได้ว่าเลขชี้กำลังของเรานะ จะเป็น sum ของ เศษหนึ่งส่วนด้วย k ยกกำลังเศษห้าส่วนหกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอนุกรม p ไปนะ อันนี้จะเป็นอนุกรม p โดยที่ค่า p ของเราเนี่ยจะเป็นเศษห้าส่วนหก เราก็เลยจะสรุปได้นะครับว่าอนุกรมสีชมพูที่เรามีตรงนี้เป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นอนุกรมลู่ออกเนาะ แล้วก็เพราะว่าอนุกรมสีชมพูเนี่ยเป็นอนุกรมลู่ออก เราก็เลยจะสรุปได้โดยอัตโนมัตินะครับว่าอนุกรมที่จดให้มาเนี่ยก็จะเป็นอนุกรมลู่ออกด้วยเหมือนกันนะ